สวัสดีครับ ผมนายอานนท์ชูแก้ว นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในแปลง ของครัวเรือนต้นแบบนะครับ ที่เขาร่วมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมหลักพัฒนาศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับเจ้าของแปลงนะครับ เดี๋ยวเชิญคุณพ่อแนะนำตัวครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญธรรมคำลอยครับ
ครับ
อยู่บ้านเลขที่109หมู่2ตำบลพะเหลาอำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับผม ครับผม ก็จะขอสัมภาษณ์พ่อเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ ครับพ่อพื้นที่เขาลงโครงการนี่พ่อใส่จักไรครับ
ใช่อยู่ประมาณ3 ไร่ครับเขารวมคง
3 ไร่ครับผมเป็นสัดส่วนแบบไรครับพ่อ
สัดส่วน2 2 3
2 ต่อ 3
2 2 ต่อ 3 ครับ
ครับผมเป็นประเภทดินเหรอครับ
เขตดินนี่เป็นดินล้วนปนทรายครับ
ครับผม ครับโดย พื้นที่นะครับ เป็นดินล้วนบนทรายสัดส่วน2 ต่อ 3นะครับ พอมีความคิดแล้วก็ความคาดหวังจังไหนครับก่อนที่เขาลงโครงการนี้ครับ
ครับที่แรกก็ว่ามันสิบ่มีนะโครงการครับก็ เอาไปเอามาก็เห็นว่าเพิ่นมาก็เลยไปสมัคร นำเพิ่นเนาะเพิ่นพอดีมันได้มาแต่ความคิดเจ้าของคือว่าสิมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ไทบ้านเบิ่งครับคล้ายๆว่าเราต้องปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังม่วนนี่แหละต่างๆ
ครับ ครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นคือความคาดหวังก่อนเขาลงโครงการนะครับก็จะให้เป็นตัวอย่างของชุมชนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ขุด ปรับเสร็จนะครับดำเนินการขุดปรับพื้นที่แล้วจากที่มันเป็นป่าแต่ก่อนนี่ มีความพอใจมากน้อยส่ำใดครับพ่อครับ
ครับก็ถือว่าดีเลยตะกี้ห้องนี้มันสิเป็นแบบไอ้ โคกซื่อๆนะมันมีประโยชน์ เอามาปลูกหยังก็บ่งามครับคิดว่ามีหนองมีหยังมามันก็จังสิ
ครับ
งามกว่าเก่าอยู่คิดว่าสิมีน้ำมีหยังเข้ามา
ครับ
มาปลูกครับ
ก็ถือว่าพอใจหลายเนาะครับเนาะพ่อครับ
ครับเข้าใจอยู่ ผู้มาจกให้ก็เฮ็ดงามงาม
ครับ
<laughs> เฮ็ดดีครับแบบแปลนตามอันเพิ่นเฮ็ดให้ก็งามอยู่ครับ
ตามแบบมาตรฐานตามรูปแบบของคุณพ่อต้องการนำนะครับเนาะ
ครับ
ห้องใส่ไก่เป็นอย่างไรครับ
ห้องใส่ไก่ก็ ดีอยู่ครับเพื่อให้มันอันน้ำมันซึมออกทางข้างเพื่อความชุ่มชื้นของพื้นที่ครับ
ถูกใจพ่ออยู่นะครับเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับ
เอาบังกล้อง
หลังจากนี้พอมี คิดว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อครับแบบแผนหลังจากนี้ต่อไปครับ
ตอนนี้บ่ครับตอนนี้ก็ คือปลูกแหละ เริ่มปลูก
ตอนนี้ไหมครับ
ครับเริ่มปลูกตัวฝ่าอันตามขอบถนนเริ่มขึ้นมาในจักหน่อยแหละแต่ว่ามันหนัก ส่วนนี้ก็คือ
ครับผม
พวกเราก็กำลังสิเอากล้วยลง
ครับ
ตามเนี่ยลงตัวนั้นลงมาอย่างก่อนมังนัดบ้านเฮาเอิ้นมังนัดสับปะรดลงไปแล้วครับประมาณ200 กว่า
ตามเขตแดนนี้เนาะครับ
ครับ200 กว่า
ลงไปก่อนแล้วก่อนระหว่างที่รอต้นไม้จากทาง
ครับ
โครงการเข้าส่งมาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ แล้วก็ทั้งพวกเป็นคลองแต่ไกลก็เป็นน้องน้ำเนี่ยครับมีความคิดไปว่าจังไดครับพ่อครับ
โอ้ตัวนี้ก็ว่าสิเอาปลาครับว่าสิเอาปลามันเลี้ยงกระเทียมสิซื้อแล้วล่ะ <laughs> ซื้อพันธุ์ปลานิ่มมากตอนไหนสองบ่อก็ตอนนี้ก็น้ำเริ่มมาเป็นฐานชั้นหนึ่งท่วมมาแล้วครับน้ำเริ่มไหลแล้ว
เป็นปลานิลนะครับเนาะเป็นสองบ่อ ครับผม ครับ
ประมาณ3 เมตรน้ำมาครับ
ครับแล้วก็เอาเดี๋ยวขออนุญาตพ่อนะครับเดี๋ยวพาคุณพ่อพาเดินช่วงแปลงจักหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ครับพ่อสำหรับน้องสาน้องนี่พ่อจะลงปลาอย่างครับพันปลา
ครับคือว่าสิลงปลานิ่นครับ
ครับผม
ตัวนี้เฮาก็ใส่ แหนอยู่ทั้งปุ่นละน้องเก่าเอามาลงครับ
อันนี้พอไปเร็วนะครับ
หลังจากนั้นเอามาทั้งที่เนาะครับ ห้องใส่ใจ ผมว่าสิเอา ต้องขอบว่าสิเอากล้วยมาปลูกครับ
ปลูกกล้วย
กล้วยครับปลูกต้นกล้วย รอบคลองใส่ไก่ไปเรื่อยๆเพื่อ
อ๋อ บริเวณรอบคลองสายไกลนะครับเนาะ
ครับไปเรื่อยๆครับจนมีคลองใส่ไก่บานนี้ก็เป็นน้ำ สำหรับน้ำก็สิเอาไว้ถ้าหดนั่นแหละคันมีน้ำครับในห้องใส่ไก่เนาะต้องสองข้าง
ครับ ก็จะเป็นมีพันธุ์ปลาพันธุ์เล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับครับก็สิปล่อยลงไปทั้ง
เลี้ยงอยู่ในคลองน้ำ ครับ
คลองมีอย่างแหนแดงท่านมีน้ำครับใส่แหนแดงลงไปครับ
ครับผม
ครับแล้วน้ำมาให้หน้าบัดนี้ครับ ให้หน้าตัวนี้ ก็สิเตรียมไว้ว่านเขาครับ
ครับผม
สีว่านเขาดอนี่นะเพราะว่ามันอยู่โน่น มันอยู่ในนา ไว้เขาดอ เกิดไม่ยังเขา
ครับผม
แล้วก็มาต่อไอ้นี่ ถ้าตรงนี้จะว่าสิปลูก ว่าสิบ่เอาลงเขานะ
ครับ
ว่าสิเป็นปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ที่มัน
ไม่ เป็นต้นแบบได้ครับพ่อ
คิดว่าสิเอาอันมักขั้น <laughs> ว่าสิเอาขั้นมาลงให้มันเป็นแถวแถวแถวไป
อ๋อ ประมาณมายกล่องปลูกพืชกินผลนะครับเนาะ
แม่ปลูกพืช
ครับ
การตัวนี้ก็คิดว่าสิเฮ็ดเป็นพันธุ์แท้ใหญ่ครับ
คันหน้าทองคำ
ขนาดทองคำ
เป็นพืชประเภทไหนครับ
มีทุกอย่าง
พืชมีทุกอย่าง
ครับมีทุกอย่างมีทั้งกล้วยมี มักเขียบบ่บ้านเฮา
ครับผม
ทั้งกล้วยทั้งมักเขียบทั้งอัน มักสีดา
ครับอยู่
แล้วก็ ผักต่างๆนี่แหละบางทีผักไผ่ที่ใส่มันเต็ม
อ๋อก็จะเป็นอยู่บนคอนเทนเนอร์ทองคำนี้เลยเนาะครับเนาะ
แม่เนี่ยอยู่แท้ๆใหญ่ๆตัวนี้เลย
ครับเดี๋ยวส่วนน้องเนี่ยครับอีกน้องหนึ่งที่เขาได้เฮ็ดไว้
น้องนี่บ่
ครับผม
ตัวนี้ก็ว่าสิเลี้ยงปลาคือกัน
เป็นปลายังครับ
ว่าสิเอาปลาพืชที่กันนะครับมาลงเป็น ก็อยากเลี้ยงปลาดุกมัน
ครับ
กลายว่ามัน จะไปกินหมูนะท่านปลาดุกยากเนาะ
ครับผม
แต่ปลาพื้นบ้านเท่านี้แหละครับเอามาใส่
อ๋อ
มาเลี้ยงใส่นี่
โดยรวมก็จะเป็นคันแท่ทองคำก็จะเป็น พืช เป็นพืชผักสวนครัวแน่พืชกินผลแน่
นั่นครับ
ทำให้หน้าให้หนึ่งก็ไปยกล่องกูบอกท่านเนาะครับเนาะ
คิดว่าสิปลูกหมากพ้นล่ะครับใส่ตัวนี้
ครับโดยรอบก็จะเป็นกล้วยเป็นนัดไปนะครับเนาะ
กล้วยเป็นงาต้นบุญที่ใส่ต้นไม้ใหญ่ไว้เนาะ
ครับผม
ฟัง โน่นใส่ต้นไม้ใหญ่
อ๋อ ไปกันแดดนะครับฝั่งนั้นเป็นทางทิศตะวันตกพอดี
กันแดดว่าผีแมน
ครับ ก็ถือว่าพอใจเนาะครับพ่อในโดยรวมเนาะครับเนาะ
ครับครับพอใจ
ครับการดำเนินการก็จะค่อยครับเคลื่อนไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ
แต่ว่ามันก็มันฝนมาเห็นบ่เพราะว่าดินมันเป็นดินร่วนฝนทรายมันก็เป็นแน่นี้ครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยเกลี่ยกันไปนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับสำหรับมื้อนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อบุญธรรมคำลอยนะครับเจ้าของแปลงโคเรือนต้นแบบ ของวัดเสาหลีกหมู่2นะครับตำบลพะเหลาอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการสัมผัสแล้วก็เบิ่งแปลงในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะขอมาเยี่ยมชม ในแปลงโคเรือนต้นแบบของ บัตรสลีกนะครับของพ่อบุญธรรมนะครับอยู่ที่วัดสลีกเนาะพ่อเนาะอยู่ที่ถนนดำทางไปบรรณยุ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับติดถนน
ครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ